เออไม่ยืนจ๋า อยู่ไหมจ๊ะเอออามาหาพ่อหน่อยสิลูก
มาแล้วพ่อ
เออมาล่อเหล้ากันหน่อยเป็นไงกินคนเดียวมันไม่มันเว้ย
มาพ่อ
โอ้พี่กอบก็รู้นี่นาว่าฉันน่ะไม่กินเหล้า
เอาก็เขาเรียกเองเอากับแก้มนี่ใส่จานให้ข้าหน่อยไงฮะ
อ้าว
อ่านะ
งั้นพ่อก็ชวนฉันกินเหล้าอะสิ
ไม่ได้นะอาจแกยังเด็กอยู่ยังเรียนหนังสือเพิ่งรีอ่านกินเหล้าเมายา
อ่ะ ก็ก็ก็สอนให้มันเป็นลูกผู้ชายนะสิ
ลูกผู้ชายอะทำอย่างอื่นก็ได้ไม่จำเป็นต้องกินเหล้าหรอก
เออจริงจริง จริงเลยมันไม่เหมือนลูกผู้หญิงนี่ เป็นลูกผู้หญิงเนี่ยดีๆก็ มีผัว ฮะแล้วถ้าสวยๆอย่างนางอ้อยเนี่ยนะ ถ้าว่านะ ไม่ต้องรอให้มันนานหรอกวะ <laughs> ไอ้พวกเสียๆเนี่ยนะ มันก็จะคลานเข้ามาซบถึงบันไดบ้านเลยเว้ย
พ่อ แต่พี่อ้อยเขาไม่ได้อยู่แล้วนะ
<laughs> ฮะ
พี่อ้อยเขาไม่อยู่แล้วอะ
ไม่อยู่นี่นี่นี่หมายความว่าไงวะ
อ่ะ ก็อ้อยมันเพิ่งมาขนข้าวของไปเมื่อบ่ายนี่เองอะพี่เขาว่าเพื่อภาพอะไรนะ อ๋อภาพพจน์ที่ดีอะเขาก็เลยหาที่อยู่ใหม่ให้มัน
โอ้โห แล้วนี่นี่เรามาทำอย่างนี้ได้ยังไงฮะ แล้วเอ็งทำไมไม่ห้ามมันไว้ล่ะ
ก็จะไปห้ามมันได้ยังไงแล้วพี่อ้อยมันโตแล้วนะ อ้อยมันจะไปได้ดีก็ต้องปล่อยให้มันไปสิแล้วเราคิดถึงก็ค่อยไปหามันน่ะ
โอ้ย นี่มันแหวนมึงจะป้าให้บอกตอนต้นเลยเหรอวะโอ้ยเออ เออลูกกูจะทำยังไงอะฮะลูกแล้วฮะแล้วมันคิดว่ามันได้ดีแล้วมันหนีพ่อหนีแม่ไปโอ้ ฮะอีสารแหน่อีลูกสารแหน่ให้ผัวรวยไม่ชอบมึงจนไปเถอะจนไปจนมาถึงชาติเลยลูกแล้ว เจ็บใจนะ
เฮ้ยพี่ส้มพี่อย่าเพิ่งไปพี่
มีลายซ่า
ก็นะกรอบไปสิพี่ กำลังเมาอาละวาดไปการใหญ่เลยพี่ เนี่ยรู้เปล่าขว้างปลาเข้าของในบ้านสักกระจุยกระจายเลย ยังไม่พอนะพี่ตะโกนด่าพี่อ้อยนี่สลั่นซอยเลย
ถ้างั้นข้าก็ต้องรีบไปช่วยเด็ก
เดี๋ยวพี่
มา
นี่พี่ไม่รู้เหรอ พี่อ้อยอ่ะเขาไม่ได้อยู่ที่นี่แล้ว เขานะพี่ขนของจำได้นะขนของเอาไว้ตั้งแต่ตอนบ่ายแล้วมั้ง เออนี่นี่พี่พี่ เขาฝากจอมอจดหมายฉันมาให้พี่ด้วยนี่ อยู่นี่ เขาฝากให้ตอนที่ฉันไปขนของให้เขาอ่ะ
ขอบใจมากนะซ่า
อ่า
เดี๋ยวไปหาที่อ่านจดหมายก่อน
โอเคพี่
พี่ขอโทษส้วมด้วยที่ย้ายปุบปับกระทันหัน เพราะมันไม่มีเวลาจริงๆ ของทุกอย่างพี่ทิ้งอยู่ในห้อง พี่ยกให้ส้วมหมด พี่ไม่ได้ให้ที่อยู่ใครไว้ เพราะผอ.เขาบอกว่ากลัวใครจะไปกวน หรือทำอะไรเป็นการให้ข่าวไม่ดี เอ่อ พี่ไม่ได้หมายถึงส้วมนะ พรุ่งนี้พี่จะไปถ่ายหนังที่ต่างจังหวัดหลายวัน กลับมาแล้วพี่จะไปหาที่วิทยาลัย ขอให้ส้วมรู้ไว้ว่า ไม่ว่าพี่จะมีฐานะอะไร พี่ก็ยังเป็นพี่อ้อยของส้วมเสมอ
หวังว่าคงเป็นอย่างนั้นจริงๆนะพี่
จึกก จึกก อ้าว อ่านจดหมายอะไรอยู่จ้าน้องสาว อืมน่าเศร้าส้อยจ้ะ สงสัยคนรักจะเขียนมาตัดสัมพันธ์ไมตรีสิท่า
จุกกรูจุกกรูอย่ามายุ่งนะเดี๋ยวด่าเปิงเลย
อ๋ออะ อารมณ์ไม่ดีเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวกินไข่ปิ้งไข่ปิ้งไข่ปิ้ง
ไข่ปิ้งครับไข่ปิ้ง
หยุดก่อนไข่ปิ้ง
ไข่ปิ้งครับ
อ่า ขายไงอ่ะ สามฟอง
หกบาทครับ
หกบาทอ่ะสี่ให้ติ๊บไปเลย
ขอบคุณครับ
แล้วเอาไปให้ นะ ให้เขาด้วยนะ ทานไข่ปิ้งซะนะจ้าคนสวยจะได้ใจเย็นๆนะจ๊ะ
กลับหลุมเลยไป
ว่า คนน่ะอยู่หลุม
คุณหนูครับ
นะขายดีไหมนะ
ก็พอได้ครับ คือมีคนเขาซื้อแล้วฝากให้คุณหนูครับ คุณคนนี้ครับ
จุกรูอีตอนบ้าเนี่ยนะ
ครับ
ไป
ไปไหน
ไปนะ
นะ
เอาไม่ไปใช่ไหมไม่ไป
ไม่ไปได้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 
รองเท้า ไป
โอ้ยไปก็ได้จ้ะ
นะเชื่อไหม อีตาบ้าเนี่ยนะหนูเดินผ่านทีไรเป็นหมาเห่าใบตองแห้งทุกทีเลย
แต่คุณหนูครับ เขาว่านะให้ หมาเห่าเนี่ย มันไม่กัดนะครับ มันไม่เหมือนกับไอ้ที่ซุ่มเงียบแล้วคอยฟัดเวลาเราเผลอ
นะพูดเหมือนที่หนูเจอเมื่อคืนเลย แต่จริงๆนั้นนะอีตาจิ๋มบ้าเนี่ยหนูเดินผ่านทีไรก็แซวไปแซวมาแต่ไม่เคยทำอะไรสักที
เขาถึงว่าไงว่า คนเราเนี่ยนะมันจะดูกันแต่เปลือกนอกไม่ได้ มันก็เหมือนกับผ้าคีริ้วเนี่ย มันจะห่อทองข้างในนะ
แล้วน้าล่ะคะน้าผ้าคีริ้วห่ออะไร
ห่อไข่มั้งก็น้าขายไข่ปิ้งนี่ไปแล้วคุณหนู
ฮะ ผ้าคีริ้วห่อไข่ วิ่งแล้วทัวร์นี่พูดอะไรก็ไม่รู้เอ้ย
ไข่ปิ้งครับ
เฮ้ยนางส้วม แกมานี่หน่อยเด้อ
อะไรอะพ่อ
อืมเองเนี่ยมันจะสะดิ้งสะดิ้งนี่หรอวะ อืม
พ่อทำอะไรอะ
ให้เขา ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ววะ <laughs> เป็นสาวแล้วใช่ไหมเนี่ย
ฉันไม่เข้าใจอ่ะ
อืม <laughs> ความจริงเนี่ยนะเองก็สวยไม่แพ้นางอ้อยมันเลยนี่หว่า ฮะแต่รู้จักแต่งเนื้อแต่งตัวให้มันดีกว่านี้หน่อยอ่ะ
ฉันจะแต่งไว้ทำไมพ่อฉันยังเรียนหนังสืออยู่เลย
โอ้โหนางเด็กโง่ก็เผื่อเสียห้าก็จะพอใจเองอะสิ ฮะไม่ได้พี่เขาได้น้อง <laughs> ก็ไม่ว่าแล้วนะ
อย่านะพ่อฉันยอมตายดีกว่าเป็นเมียไอ้เสียบ้าตันหากลับนั่นน่ะอายุมันแก่กว่าพ่ออีกมั้ง
เฮ้ยอายุมันแค่ตัวเลขเว้ยนะก็จะพูดกับเขาเองนะ
ไม่เอาฉันไม่เอา
อะไรอ่ะส้วมฮะ
แม่ดูสิพ่อแล้วฉันไปขายเสียฮะฉันบอกเลยนะฉันยอมตายดีกว่า
เออ ใจเย็นใจเย็นค่อยๆพูดค่อยๆจากันก็ได้ส้วมใจเย็นไป พี่กอบก็ ไปเร่งรัดลูกมันทำไมนักเล่า ให้มันเรียนจบซะก่อนดีกว่าน่ะอีกเทอมเดียวเท่านั้นเองอ่ะ